Listen to you on repeat, 'cause you're my favorite song. Well, you smiled at me. Baby, can I keep you in my best? 'Cause you're my favorite film. I could watch you all the time. Baby, can I keep you in my love? You, I'll give you the key. Keep it, 'cause I just want you all to myself. I'll keep you in my love.
สุดๆเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนนะ ครั้งแรกนี่ครั้งแรก
ครั้งแรกใช่
เฮ้ยแต่แบบคือแบบทำให้ทุกคนรู้สึก รู้สึกไปกับเพลงนี้ได้ได้จริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนตอนเมื่อกี้คุณ ผู้บริหารนะคุณแม่เอาพูด
คุณแม่ก็ได้
เมื่อกี้คุณแม่ ทำไมคุณแม่ไม่เห็นเราฉายแวว ที่จริงที่จริงแล้วเราร้องเพลงเรารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าเราชอบร้องเพลงหรือว่าเราเราทำสิ่งนี้ได้ดี
แอบแอบ จริงๆ แอบร้องมาตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ
เหรอ
ร้องตามแม่
อ๋อ
ร้องตามแม่
แต่ตอนเด็กเสียงแม่จะกลบเสียงเราคุณแม่ก็เลยยังไม่รู้ว่าเราร้องเพลงได้ดีถูกไหม
ค่ะ
คุณแม่จะร้องเสียงดังกว่าเรานะ
แม่อยู่ไหนเนี่ย ไม่กล้าตอบเลยอะ
เออเออแล้ว ทำไมถึงสนใจจะมาจริงจังเรื่องของการทำเพลง
ก็จริงๆรู้สึกว่าอยากทำในสิ่งที่เราชอบ
อืม
อยากจะแบบทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าสนุก
อืม
ใช่อยากมีความสุขในการทำงานก็เลยแบบเอออยากจะไปให้มันสุดค่ะ
นะ เออ และอีกแบบเอออีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับของศิลปินในค่ายนี้ก็คือเขาแต่งเพลงกันเอง
ใช่ค่ะแต่งเอง
มอลลี่ก็แต่งเองครับเพลงนี้โอเคใน part ของดนตรีจะมีคนช่วยแต่เนื้อนี่เราเขียนเองหมดเลยเนาะ
ก็
เรา
จริงๆหนูคิดถึงเมโลดี้ก่อนได้เมโลดี้ในหัวแล้วแบบชอบ
อ่ะ เออ
ก็เลยลองเขียนเนื้อตาม
แล้วมัน international มากอะในในความรู้สึกผมนะเออโอเคผมอาจจะฟังเพลงไทยเยอะหน่อยแต่พอฟังเพลงนี้รู้สึกว่าถ้าผมไม่เห็นชื่อผมไม่เห็นโปรไฟล์ศิลปินผมก็คือนี่คืองานจากศิลปินต่างชาติครับ
เป็นเพลงรักเป็นเพลงเบาๆใสๆก็ล็อกเก็ตก็ขึ้นต้นก็คือเป็นสร้อยคอใส่มาด้วยใส่มาให้ด้วย
อืม นี่ เออ
ก็มันเป็นสร้อยคอที่เป็นหัวใจสามารถเปิดได้
อ่า
แล้วส่วนมากคนเขาก็จะใส่รูปของคนที่เขารักเข้าไปข้างใน
ที่รักอืมอืม
แต่ก็คือมอลลี่เป็นคนที่ชอบ ใส่อยู่แล้ว แต่ว่าข้างในก็ไม่มีรูปใครเลย
เออ
ไม่มียังไม่มีนะคะ
ขอพูดง่ายๆคือ คือแบบไม่มีใครให้ใส่ข้างในก็คือโสดอะไรอย่างงี้
ก็เลย
อันนี้เออ
ชอบไอเดียนี้แล้วถ้าแบบสมมติว่าเราจะเอารูปใครเข้ามาข้างใน
เออ
มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เลยเป็นเป็นเพลงที่ออกมาใน ในความรักในแบบของเรานะครับเล่าความรัก
ขอสนุกสนุกมันมันหน่อยทุกคน ตรงที่ยังไม่มีเลยโอกาสมีแต่รามจะกันจี้ที่ขยี้ลงกระดาษกลัวเธอคิดว่าผมอินดี้ทรงประหลาดเธอเหมือนบาร์บี้เธอนี่คนฉลาดแต่จะฝาก The perfect girl so feel so divine. Come on, let's dance, just give me a chance. Please give me a chance. I know ทันเป็นกระโซจะว่าไม่ได้รู้ดีว่ามันก็คงไม่ง่ายการพิจารณาของมองที่ตาผมหน่อยละกันได้หมดชื่อในแต่ละคำเพลงที่สร้างสรรค์ทั้งหมดนี้ก็เพราะเธอนั้นไม่งามความและทำไมต้องสุด Hey, come on girl, just give me a chance. You're like a spark in the midnight sky. You are my dream that will never die. The perfect girl so feel so divine. Give me a chance. I know we've got a long way to go. Give me a chance. Woo! Let's go! ขอบคุณครับ การุณแถมมีตาของเขากดสะกดจนผมหลงไหลในตาคุณ ไม่ว่าจะอยากไปไหนผมจะตามใจถ้าคุณไล่ผมคงไม่ยอมคงไม่มีทางไป เธอเหมือนจิ๊กซอว์ที่ฉันตามหาอยู่พอดี บางครั้งตั้งใจทำให้จนรู้สึก crazy เธอสวยยิ่งกว่า sunset บนชายหาดเหมือนดอกไม้ที่ปล่อยกลิ่นหอมให้ฟุ้งในอากาศผิวที่เนียนเป๊ะไม่เหมือนกับเป็นของทรายหยาบทำให้โลกกอดมีกันอยู่เป็นตลอดและไม่ต้องห่วงว่าผมจะทำให้ได้อย่างที่ฝันผมรอ Let's go ตาผมเปล่งประกายเหมือนกับดาวเห็น สูง พร้อมกัน Oh baby call me เธอเหมือนฉัน Oh baby call me เธอเหมือนจิ๊กซอว์ที่ฉันตามหาอยู่พอดี
โอ้ โห ตอนนี้เราทำให้ทุกคน นะครับมีความสุขไปกับเพลงของเขาไปจนถึงคนรอขึ้นลิฟต์นะครับตอนนี้
ครับผม
คนรอ นะฮะเอ้าโอเค น้อง J SABAN
ครับ
นะนะครับ เพลงต้องบอกว่าเออเป็นเพลงแนวที่เจชอบอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ครับผมใช่
นะครับ อะไรคือเสน่ห์ของสไตล์การเป็นแรปเปอร์แบบ J SABAN
ผมรู้สึกว่าเราสามารถอยู่บน beat ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถส่ง
อืม
flow ไปให้คนรู้สึกได้
อืม
ตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็เราพูดได้ทุกเรื่องครับ
อืม
ใช่เราพูดเรื่องที่ทุกคน relate ได้แบบคนสามารถเข้าถึงเนื้อเพลงของผมได้
อืม
ใช่
แล้วก็ถ้าฟังให้ทันนะฮะเมื่อกี้ผมพยายามจับฟังให้ทันนะฮะ ทำไมเจ คือเมื่อกี้เราคุยกับพี่สายเนาะเราก็ค้นพบว่าอ๋อเออเป็นน้องๆที่เรียนอินเตอร์หรือเรียนภาษาอังกฤษอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเป็นคนที่แต่งเพลงไทยแล้วเนื้อเพลงเราก็เขียนเอง
ใช่ครับผม
แล้วก็ใช้คำไทยๆนะบางบางช่วงบางวรรคออกมา
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงแบบเอออยากสื่อสารได้ครับมีคำว่างามขำอยู่ในเพลงด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่พี่ คือ
เราไปได้อะไรพวกนี้มายังไง
อ๋อคือตอนแรกอ่ะเราเป็นคนชอบภาษาไทยอยู่แล้วพี่เพราะว่าผมมาจากโรงเรียนไทยก่อน
อ่า
แล้วก็เราก็เลยได้เรียนภาษาไทยเยอะแล้วผมก็รู้สึกว่าภาษาไทยอ่ะแรปสนุกมากครับเพราะว่ามีคำสวยๆเต็มไปหมดเลยครับ
อืม อ่าอ่านะก็เลยเอามาใส่ในงานของตัวเอง
ใช่ ครับผม
แล้วเจเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าเป็นคนที่เริ่มจากการทำเพลง
ครับผม
ของตัวเอง
ใช่พี่
แล้วก็ปล่อยเลย
ครับ
พอเสร็จก็ปล่อยตามใจของเรา
ครับผมใช่ครับ
เออที่ผ่านมามันเป็นยังไง
ที่ผ่านมาก็คือใช่พี่พอผมรู้สึกว่าเราอยากทำเพลงเราก็ทำเลย
อืม
ไม่ต้องรออะไรนะครับรู้สึกอยากเขียนก็เขียนพอเขียนเสร็จอัดแล้วเราก็ปล่อยตามที่เราต้องการตอนนั้น
อืม เออ เออ
ครับ
แต่พอ
เลยแบบว่าเออแม่ไอกำลังทำค่ายเพลงนะอย่างนี้ครับ
อ่า อ่า
ครับ
แล้วสุดท้ายก็เลยมาอยู่ตรงนี้
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
นะฮะอ่ะโอเค สิริรวมแล้วจริงๆแล้วสองเพลงนี้นี่เป็นเพลงที่เราทำมีเพลงอื่นๆไหมที่เราปล่อยออกไปบ้าง
ผมมีมีเพลงอื่นๆอีกครับผมว่าทั้งหมดที่ผมเคยปล่อยน่าจะเจ็ดเพลงพี่
นี่มันเป็นอัลบั้ม
ครับ
ได้แล้วนะ
เล็กๆเลยใช่ครับ
เจ็ดเพลงนะเออนะครับแต่ว่า
เออผมไม่รู้เหมือนกันพี่
อ๋อนึกว่าแบบชอบวากิวชอบอะไรอย่างนี้ เอ ห้า มีความหมายอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่พี่
ไม่เกี่ยวกันเออและโอเคมีช่องทางอื่นอีกไหม
ไม่ต้องทางอื่น
YouTube มีเอ่อเอ่อ
ก็มี YouTube สาบาน Official แล้ว
ไอจี อ่ะ
ไอ จี แล้ว
อะไรอีก
แล้วก็
X
X X ไม่มีครับ X ไม่มี
X ไม่ใช่นะไม่เดี๋ยวไม่เป็นไรใครทำให้เดี๋ยวใครทำให้เออ
ครับผมแล้วก็เออ ส่วนไอเพลง Give Me a Chance ที่เพิ่งปล่อยนะครับก็ตอนนี้กำลังทำสตรีมมิ่งอยู่ครับกำลังมานะครับผมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็ทุกคนก็เลยสามารถติดตามกันได้ที่
อืม
ไอ จี ของผมนะครับ J E G I Y A A ห้าตัว
อืม A ห้าตัว
ครับ
อ่านะครับเอาล่ะยังไงเชียร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ J SABAN ด้วยนะครับนี่คือศิลปินอีกหนึ่งคนจากค่ายนี้ครับ Friday Afternoon Entertainment J SABAN
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากจริงๆครับผม
เอยโยให้ทำแบบเป็นตัวเราอะได้ไหม จากที่เป็นตัวเราแล้วก็ represent ความเป็นแบบ ฉันเองอ่า โอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะหวานค่ะ
เออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ แล้วหวานเล่นแรงด้วยนะโจทย์คนต่อไปจะยากขึ้นเรื่อยๆนะเออเอออ่ะต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยงเจินธัญพัฒน์ไพโรจน์กิจถาวรค่ะ
และความเป็นตัวเองครับ ไม่เอาสิอย่าไปก๊อปเพื่อนสิ
อ๋ออ๋อแป๊บนึงนะคะ
อ่ะแป๊บนึงนะงั้นโยนไปให้เพื่อนคนต่อไปได้เลยเออเออ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่นะคะทัชยานาคธรณินค่ะ
ฮัชชา เอาคิดออกแล้วคิดออกคิดออก เออ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยงเจินค่ะ
เออ ขออนุญาตนะพอดีไม่ได้เตรียมน้องๆก่อนก็เลยไม่ได้คิดก่อนนะครับแต่ว่าแต่ว่าคือหมายถึงว่าเมื่อกี้ผมคุยแล้วก็ยังไม่ได้ให้บอกอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องของงานเพลงเนาะเอองั้นที่มาที่ไปดีกว่าว่าทำไมเรามารวมตัวกันสามคนได้เพราะว่าเห็นว่าโปรเจกต์นี้ เราให้เห็นภาพสามคนนี้แสดงว่าสามคนนี้จะต้องทำงานด้วยกันถูกต้องไหมเออไปไงถึงมาเจอกันได้สามคนนี้เล่าให้ฟังหน่อยอืม
คือหนูเนี่ยเป็นคนชอบลงวิดีโอที่เต้นค่ะ ลงใน
อืม
ไอ จี ค่ะ
อืม
แล้วนาซายก็แบบเห็นแล้วก็ติดต่อมา แล้วก็เดิมที่แบบเคยเรียนร้องเพลงกับนาซายอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืมอ๋อก็เลยเห็นความสามารถกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นักไซก็เลยไม่ลังเลเลยพอมีโปรเจกต์ก็เอานะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
มาคุยกันหน่อยนะว่าว่าว่ายังไงนะครับแล้วพอนักไซเขาชวนแล้วมาเลย
มาเลยค่ะ
โอ้มันใจง่ายจังนะ <laughs> แต่นั่นหมายถึงว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่
อ่าก็เลยมั่นใจนะสายนะครับโอเคเอ๊ะหลงเจิ้นไปไหนครับ
ค่ะก็คล้ายๆวาวาเหมือนกันค่ะ ก็คือเออเหมือนแบบหนูโพสต์วิดีโอเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ TikTok เรานักชายก็เลยทักมา
เหรอ อ๋อเหรอ
ค่ะ ใช่
โอ้ดีพูดสองคนนี้ว่าเห็นจากวิดีโอการเต้นผมนึกในใจเลย ไม่รู้ผู้บริหารเขาจะอนุญาตไหมอยากเห็นเขาเต้น <laughs> อยากเห็นเต้นน่ะ เออเดี๋ยวนะแล้วก็ไม่ได้เตรียมกับเพลงเพลิงอะไรด้วยเลยนะพูดไปเรื่อยเลยนะเออมีไหมเพลงที่เราแบบเต้นประจำประจำเลยไหม
เต้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อเต้นไปเรื่อย
ใช่
อ๋อ มาสุดท้ายดีกว่ามาเจอกันได้ไงสองคนที่เขาส่งประกวดเด็กเออเห็นคลิปเต้นอ่าของเรามายังไง
ค่ะก็ของหนูนะคะ ปกติเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็ลง ไอ จี ใช่ไหมคะ แล้วก็เต้น TikTok ค่ะ ก็เลยเขาก็เห็นก็เลยติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนวๆเดียวกันหมดเลยค่ะ
อ๋อเห็นความสามารถจากโซเชียลก่อน
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมแล้วก็ชวนมาคุยกันนะแล้วสามคนนี้พอมาเจอกันครั้งแรกแล้วคลิกกันไหมลงตัวยังไงบ้างอืม
พอมาเจอกันครั้งแรกใช่ไหมคะ ตอนแรกก็แบบว่าเกรงๆนิดหน่อยแบบว่ามันเพิ่งเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้คุยกันก็ละลายพฤติกรรมกันเร็วมากเลยค่ะ
เออ
แล้วก็คุยถูกคอค่ะ
<laughs> กลายเป็นเหมือนคนที่แบบรู้จักกันมานานเพียงแต่ไม่ค่อยได้คุยกันพักหลังแล้วกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็เหมือนแบบว่าเราสนใจเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุยมันก็ถูกคอเลยค่ะ
เออ
ก็เลยแบบไปกันง่าย
อ่าโอเคเขายังไม่ได้พูดชื่อโปรเจกต์นะฮะเพราะฉะนั้นผมฝากสามคนนี้ในช่องทางส่วนตัวของแต่ละคนก่อนดีกว่าเนาะนะฮะ จะติดตามพวกเราเพื่อรอดูการเดบิวต์ของพวกเราได้ในช่องทางไหนบ้าง
ของเจนนี่นะคะ ชื่อ ไอ จี ค่ะ J J E N N Y P C Y นะคะ หรือว่าเจนนี่ พี ซี วาย นั่นเองค่ะ
เออนะฮะอ่ะต่อมา
ของหนูก็คือ Y O N G J E I ค่ะ
อ่านะฮะโอเค
ของหนู B E E Y A A W O O N ค่ะเบียบูนค่ะ
นะทั้งหมดที่ว่าคือ Instagram นะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับก็ไปติดตามกันไว้ก่อน follow กันไว้ก่อนนะครับเมื่อเดบิวต์ผลงานเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีแหมก็อยาก spoil ลึกไปมากกว่านั้นอีกนะ
บอกไม่ได้ค่ะ
โอ้โหไม่ได้เนาะไม่ได้นะกักไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามช่องทาง Official นะครับของ Friday Afternoon Entertainment นะจะเจอพวกเราแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวอีกนิดเดียวมันนานนะ
บอกไม่ได้ค่ะ
โอ้โห
บอกบอกอะไรไม่ได้เลย
เออเออผมก็พยายามถามคำถามเพราะอะไรนะเพราะสคริปต์ผมไม่มีคำถามครับผม ผมก็เลยคิดว่าผมควรจะต้องคุยอะไรกับน้องดีอ่ะไม่เป็นไรงั้นเอาละวันนี้เราเห็นมันมีความ present เอ่อถึงความน่ารักสดใสความเป็นโลกสีชมพูผมคิดว่าเดี๋ยวงานก็จะออกมา feeling ประมาณนั้นถูกต้องไหมทำให้โลกของคนสดใส
อาจจะแบบ เกมเกมพลิกก็ได้ค่ะอาจจะแบบ
เฮ้ย เอากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนเดบิวต์ดีกว่าเนาะนะครับตอนนี้ปล่อยให้ทั้งสามคนได้เตรียมตัวได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะปล่อยตัวเองในเอ่อในสนามของตัวเองในการเป็นศิลปินเนาะนะครับนะแล้วก็เป็นกำลังใจ
ได้ค่ะ
อยู่นะคะทุกๆคนที่อุตส่าห์มา
อืม ใช่
เอ่อแล้วก็เพื่อนๆเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวทุกๆคนแบบตื้นตันมากๆ Everyone, thank you so much นะคะ
อืม อืม
ที่เอ่อ for coming today เพราะว่าบางคนยังมีไหลอยู่สงกรานต์เนาะแต่ว่าโอ้โหแบบอาจจะเหนื่อยจากการเล่นสงกรานต์แต่มามาเจอกันวันนี้ตื้นตันขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจได้กำลังใจเยอะมากจริงๆขอบคุณพี่แจ๊คด้วย
อืม ยินดีครับพี่สายครับนะฮะ
จริงก็คือเห็นความตั้งใจเห็น
อืม
เห็นความเห็นแววตาที่เข้ามาเรียนร้องเพลง
อืม
หรือพยายามเรียนรู้อะไรแบบนี้คือเห็นว่าเขาอยากที่จะนำเสนอผลงานของเขามันสะท้อนไปในตัวเองที่เจ็ดแปดขวบอะก็ร้องเพลงตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็อยากเป็นนักร้องแล้วก็แบบไปประกวดนู่นประกวดนี่เฟลมากแต่ก็ยังไม่ไม่เคยจะอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วเราก็เลยพอมาถึงตรงเนี้ยนะคะอย่างที่พี่แจ๊คบอกเมื่อกี้เห็นแววตาพี่เห็นอย่างอื่นนะ
อืม ครับ อืม
<laughs> พี่ก็เลยรู้สึกว่า
เห็นตอกอ
เออ <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวันนั้นอะวันที่เราเป็นอย่างเขาเนี่ยเราต้องการอะไร
เออ เออ เออ
เราต้องการให้คนสนับสนุนเราต้องการช่องทางเราต้องการโอกาส
เราต้องการให้คนได้รู้จักผลงานของเรา
ใช่ วันนี้เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะให้เด็กๆทุกคนที่เราเห็นที่เราได้สัมผัสที่บังเอิญได้มาเจอกันโคจรมาเจอกันเราก็อยากจะทำความฝันนั้นไปด้วยกัน
อืม อืม อืม
สนับสนุนเขา
อืมนะฮะแล้วก็
นะคะก็คือจะเจอกับเด็กๆที่เป็นทำเพลงลักษณะสากลหรือว่าเป็นแนวเด็กอินเตอร์นิดๆซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าความคลุกคลีของเราเพราะว่าไทยสอนภาษาอังกฤษนะคะอะไรแบบนี้ที่ที่โรงเรียนก็จะได้เจอเด็กๆกลุ่มนี้ซึ่งเขามีความสามารถเยอะแต่ว่าเหมือนกับช่องทางที่เขาจะปล่อยงานของเขาหรือให้ทุกคนได้รู้จักเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่า
อืม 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 อืม
โรงเรียนไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางคนก็อาจจะด้วยความที่โฟกัสเรื่องเรียนเรื่องอะไร
อืม ครับ อืม อืม
หรือ ต้องไปต่างประเทศ
อืม
เราก็เลยจัดตรงนี้ก่อนนะคะโปรเจกต์แรกๆจะเป็นเด็กที่เราคุ้นเคย
อืม อืม อืม
จะพยายามอาจจะเป็นเพลงสองภาษาหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่นะคะ
อืมนะ เพราะฉะนั้นเอ่อเพราะว่าเอ่อแกนหลักก็จะออกมาเป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่แนวเพลงเขา
สองภาษา
แต่กลายเป็นว่าแนวเพลงอะผมฟังแล้วมันมีความหลากหลายอยู่ด้วย
อ่ามีความหลากหลาย
อ่าเพราะฉะนั้นไม่เป็นตัวอย่างของคนที่จะเดินเข้าสู่ค่ายเรา
ค่ะ
มีความสามารถ
เออหลายเพลงละ
นะฮะแล้วก็เคย พบว่าหลายคนมีเพลงอยู่แล้วด้วย
อืม
แล้วก็ปล่อยไปแล้วด้วย
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้
ไม่
เขาก็ว่ายังไม่ได้ปลั๊กกับ
ยังไม่ได้พัก
กับอีกหลายจุดในในวงการเพลงบ้านเรา
ค่ะก็มีฐานแฟนเล็ก
ก็จะมาเจอเจด้วยเจก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นศิลปินน้องใหม่วันนี้ก็จะได้ฟังเพลงของเจด้วย
ๆหนึ่งคนนะคะ ไม่กดดันเลยลูกเจ เป็นอีกหนึ่งสามสาวเห็นแล้วก็มุ้งมิ้งมากเลยอ่ะก็เลยอดไม่ได้
<laughs> นะ อืม อื
อ่าฮะก็เห็นเขาในไอจีบ้างในอะไรเอออะไรอย่างเงี้ยน่ารักมุ้งมิ้งเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยอ่าฮะก็เดี๋ยวพี่ๆจะได้เห็นนะคะ
ม เออ อืม อ่ะ ใช่
ก็คิดว่าเอ๊ะใช่เลย
อืมนะฮะอ่ะโอเคคุยกันมาถึงนี้เห็นภาพและเห็นเอ่อเห็นสิ่งที่เราคิดเราฝันไว้ว่าอยากให้เป็นแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะให้ดูผลงาน
ค่ะค่ะสนับสนุนเด็กๆนะคะ
อ่า อ่ะก็เป็นความ ชิลที่จะเกิดขึ้น
Thank you ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณมากครับพี่สายครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เราก็ฝากกันแบบเพื่อน